บาทบาท
ดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายซัมบาดีกันสุขสุขคน
เพราะว่าผัวเรานั่นติดยา
ทักทายนะคะทักทายพี่น้องทั่วโลกยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อมามาบัดนี้กินข้าวแลงนำกันกินกับหยังบัดนี้กินกับส้มตำกินผู้เดียวล่ะไม่ใช่บางก็บ่กินนำ
กินทั้งขนมทั้งกินส้มตำกูย่านปวดท้อง
ผักแก้มพี่น้อง
ก็เขาสิว่าอันนั้นเขาตำรวจเขาไปตรวจ DNA มันตรงกับลูกมันตรงกันกับพ่อมัน DNA ตรงกันกับพ่อ
พอกันยามแลงมื้อนี้พี่น้อง
มันเป็นพ่อแท้ๆพูดได้ยังไงลูก สมยอม ที่แม่นว่า
อันนี้แกงเห็ด แกงเห็ดใส่ ผักอีตู้ใส่ผักขา เฮ็ดงานบ้านหัวก็แล้วพี่น้องซักผ้าซักผ่อนหลายคักหลายแน่จักมีหยังเป็นหยังอู้มาเนิ่นมานึง ข้าวแลง ส้มตำใส่บักกอกพี่น้อง ส้มตำใส่บักกอก ถามว่ากินได้หรอบ่เซาเก็บทองหรือยังเซาแล้วพี่น้องเซาแล้ว
ยังไม่มีหลักฐานหรือ DNA ของอัครเดชที่เก็บไปส่งให้ตรวจเลย อันนี้จริงๆแล้วถ้าจะตรวจที่ถูกต้องนะครับ มันต้องมีเทียบกับของแม่ของลูกแล้วก็ของคนที่สงสัย คนที่สงสัยอาจจะเป็นพ่อหรืออาจจะเป็นบุคคลอื่น ที่เราจะมาตรวจสอบว่าเป็นพ่อลูกจริงหรือไม่ และในรายงานต้องเขียนให้ครบ ต้องตอบถามให้ครบว่าเป็นพ่อลูกจริงหรือเปล่าความสัมพันธ์บิดากับบุตรเป็นยังไง อันนี้เนี่ยคือ
ไม่ได้กินแต่ละมื้อก็ คิดอยากว่าสิตำแต่เมื่อวานนี่ <laughs> ว่าสิตำแต่เมื่อวานนี่
นี่ใน
บ่มีเวลา
ไอ้บักคุ้งไม่ได้ดีคนไป มันไม่ดีคนมันปิดมาหน่วยหน่อยๆมาปั่น
ต้นก้านแหล่มันกรอบบ่บ่หนึ่ง
บ่มันบ่กรอบตรงกันเลยมันเหนียว มันต้องกินสุกมันก็หวาน แต่ว่ามันบ่มีตำมันก็จะได้กินมาตำที่เก่าล่ะ
มันโคนตัว
อันเดียว
เขาขอมาน่ะมันโคน
เอามันคนน่ะเข้ามา
เราบอกคือว่า ตอนที่เขาออกไปตำ เราบอกอย่าไปเอาต้นนั้นก้านแหล่เดี๋ยวมันหยาบว่าจะกินสุกเอาต้นก้านเขียวๆมันยังกรอบๆบัดนี้ต้นก้านแหล่มันดกหลายมันโคนตัว
มันหนัก
ลม
เอาต้นไว้เอาต้นอื่นกัน มันทันได้เข้าป.1ไปนี่ ลูกอีเฟิร์น ไปขึ้นตลาด บ่ได้เนาะ
บังเอิญน่ะ จักแล้ว
เขาคือออกไปแต่ไว้แต่คือขี้คร้าน เฮ็ดต้นเองหน่อยมันรับ
กินข้าวอาบน้ำ เดี๋ยวแรงเลยพี่น้องมัน แล้วตอนนี้มันก็5 โมง6 โมงแล้ว5 โมงกว่าแล้วเนาะ
5 โมงประมาณ5 โมง
พูดถึงรถชนอุบัติเหตุก็ดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเช้าอย่างแล้ว
เป็นตะนอนพางอยู่หนาว
เขาไปนอนในบ้านเมื่อวานมื้อนี้
บ่ว่าหันนอนอยู่นอกนี่ล่ะ ไฟกระดังหม้อต้มน้ำอยู่กูดังใส่หม้อต้มน้ำกูมา
เมื่อวานไปดังใส่หาสองรอบ เพื่อนๆบอกว่าได้กินเผ็ดหลายเด้อ
ไอ้ยังไงยาย กินเป็ดมันก็บ่แซ่บ
ก็กินอาหารรสจัดหลายเด้อยายเจ็บท้อง
แม่ตายลูก8 เดือนยังดิ้น
ก็เฮ็ดพอกินได้ล่ะพี่น้องบ่เผ็ดปานใด เผ็ดบ่ได้อยู่แล้วล่ะ เม็ดกระถิน ปลาดุกทอดพี่น้อง
พุ่นเจ้าของมีบ้านเช่าอยู่ ไปขายของให้พ่อกับแม่อยู่ตามลำพังโอ้ลูกกับแม่กับพ่อ
ไม่กินเบิดบัดนี้แกงเห็ดก็ได้
นี่เราสิมาตั้งที่นี่เด้
คำของเฮีย
ฮะ
นะ
นี่อีกบ่ได้กิน
กินแล้ว เม็ดกระถินแกะพี่น้อง กินแล้ว
มื้อนั้นก็แจใส่กระปุกไว้ให้เขาบักตายมาห้อยตำบักหุ่งให้วางเลย เขาไม่รู้เลยว่า เอาอะไรมาใส่อะไรเขาไม่รู้เลยมันบ่แม่นดอกมันสิเสียลูกคักหยังปานนั้นผู้แม่น่ะเว้าอะ เขาบ่ฮู้หยังเลย
บังคับลูกไว้แล้ว บังคับลูกบ่ให้บอก
วันนี้กำนันว่าเคยถามมันมันมีแต่ห้อง วันนี้อีนี่ตอบไม่ใช่ไม่ใช่กันมันกำนันไม่ได้ถามกันมันไม่ได้พูดคือนักข่าวเขาแค่เขามาอีหยังมันบอกไปเบ๊ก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 ไปเลยแม่มัน
แม่มัน
วันนี้ พ่อก็เลยว่า ถ้า ผล DNA ตรวจคักๆนี่ถ้าเป็นจริงเดสิรับได้บ่ ก็ ให้เขาดำเนิน การไปตามเรื่องแหละ สิบอก
ลูกแท้ๆวะเถอะ
ลูกแท้ๆคู่แฝดซ้ำ บัดนี้กำนันว่าพ่อมันเคยติดยา
ติดยาบ้า อืม
พ่อเขาเนี่ยเคยเสพยาบ้าเอาเขาเว้าได้เต็มปากเขาคือกล้าเว้าคันบ่แม่นความจริงอ่ะเขาเป็นกำนันน่ะ
นี่ประวัตินะประวัติบ่ดี
นี่นั่นก็ยังเถียงเขาเร็วๆๆๆอยู่
ประวัติบ่ดีเด้
ตอนนั้น เขาก็ตอนนั้นก็เคยไป ขายของ อยู่ให้เขาอยู่กันบ้านเช่า เขาอยู่บ้านเช่า ก็อยู่กับพ่อ แต่อยู่กับพ่อมันเวลาตี 4ตี 5แล้ว มันสิแม่นอยู่บ่ถือข่มขวัญเทแรกมันได้ซื้ออยู่บ่ฮู้รู้สึกรู้สายอีหยังขึ้นไปนอนเฉยบ่ฮู้หยัง บ่ได้เว้าหยังว่าหยังบ่ได้มีอีหยัง ตำรวจก็มีหมายไปมาจับเองไปเลย ก็ต้องสืบเป็นว่าแล้วเนาะเขาก็มาจับเนาะ แต่ว่าเมียมัน
มันเยอะแยะแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเมีย
คดีแบบเนี้ย
เว้าโอ้ยเขา ทางแวะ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 
อืม แซ่บๆเลยแม่บางเลยสิกินแบบไหน
เบิดโพดซ้ำนั่นหนึ่ง
เครื่องท้องนะแม่ ไปจิ้มหน่อยไหม แกงเห็ดแล้วไปกินเลยไหม
หนังคนละ
เออเป็นน้องเด้อกินน้ำกันได้ป่ะเนี่ย กินซอยเยอะเบิดเนี่ย ดอกคุณนายตื่นถ่ายบ่เห็นแดด
บ่ออกติ
บานแล้วบ่หุบเลย ดอกนั้นก็จะคุ้น ล้มหัน เดี๋ยวเสียบหาเสียบมันมาใหม่มาให้มัดนะ เอาลวดนั่นก้อเลยซื่อ จมมันสูงลมมันแห้ง น้อยของขาหน่อยโอ้โหพี่น้อง
โดนกระแส
เผ็ดแล้วบัดนี้
ผู้เสียหายแล้ว วัดเดียวกัน ดังก็มี
ออกอาการแล้ว ออกอาการแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือบักหลายหนึ่งเนาะ แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ดบาดเนี่ย นี่หยังล่ะ ไก่ ขายไก่ ฝนตกคักหลายหนาวพี่น้องเอ้ยเป็นไดทั้ง เมืองนอกเมืองนา เมืองไทยก็หนาวคือกันเด้อโดนพายุถล่ม บ้านยายบนก็ท่วมเด้ ในครัวตาก็ท่วมอื้อๆอยู่ น้ำมูลขึ้นนะแม่บาง น้ำมูลขึ้น
เข้าใจแล้ว
ท่วมหน้าเขาเด้อ ท่วมป่าอยู่ข้าหน่อยเขาเต็มอยู่พะเนาะ น้ำขาวผ่าๆอยู่หั่น แถวบ้านละโวแถวบ้านนั่นก็ท่วม พี่ไม้
เอาคู่นี้คือว่ามันหั่น ปากันแล้วหึ
ฮะ
คู่นี้คือว่ามันปากันแล้ว
ใคร
บักปาก
ไม่มีอ่ะ ตายมั้ง
คือว่าปากันแล้วมันไปเฮ็ดปากแล้วแล้วบ่เนี่ยมันค่อยปา
ตายแล้ว
แม่ก่อนทำและหลังทำ
บักมีมี่บักมีมี่แม่นบ่
การผ่าตัดแป้งเถิง
แกงเห็ดบ่กินแล้วป่ะ ชอบตำหุ่งชอบบักกอกไหม โอ้ย ตายสิกินเบิดบ่น้อบาดนี่ น้องเอ้ยอิ่มแล้วเด้อบัดนี้บ่ช่วยเอาช่วยเอา น้องมันก็มี น้อยเขาขามันงามงามแน่พี่น้อง สดๆซะล่ะ แล้วตัดมาให้บักหลาอย่างนั้นเนี่ยบาง
บ่ เขาบ่กินนั่นเลย
แล้วบอกไปตัดแล้วยันคนตัดก่อน บ่เห็นไปเลยตัดมาให้
คือสิมีคนเคยไปตัดเนาะก็เลยฝากตัด คือสิมันมีคนเคยไปตัดก่อน
อยู่กับหนทางเนาะ มันหัวข้างนอกไหมนอกหัวไหม
ฮ่า บักอันนี้ เป็นเด็กน้อย
แบบมึงแกงเห็ดกับบ่มีผู้กินซอยแบบนี้
ตำรวจ โตมาเป็นตำรวจ
เอายายบนเสีย
เมื่อมา
ขอจบ คลิปเด้อพี่น้องเด้อ มากินอ่าง <laughs> มากินข้าวอ่างนาพี่น้องยามมื้อแลงซื่อๆดอกเบิ่งดูลม ลมว้อยๆอยู่ เดี๋ยวสิแถมจักหน่อย เดี๋ยวสิแถม บรรยากาศหน้าบ้านให้เบิ่งจักหน่อยดอกพี่น้อง <coughs> ยายบลอิ่มแล้ว หน้าบ้านพี่น้อง <laughs>
อันนี้ย้อนแล้วก็ กินแต่
ฝนตกแล้วบัดนี้ลมพัดต้นไม้ ที่ปกติแล้วดอกอันนี้เขาสิโรยทิ้งเบิดแล้วเด้ยามมื้อแลง ดอกต้อยติ่ง นี่ม่วงๆนี่ บัดนี้ มันบ่เห็นแดดหลายมันก็เลยบานแล้วมันก็เลยบ่โรยเป็น ดอกอันคุณนายตื่นสายก็บ่โรยบานนี่พี่น้อง เบิ่งดอกอันนี้งามงาม งามคักแต่ว่าเสียแต่ว่ามันดอกห่างไหมพี่น้องดอกมันห่างต้นมันสูงพุ่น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  สูงขึ้นไปพุ่น งามงามดอกงามงาม เพิ่นลูกกับลม โอนมาเอ็นมาเบิดแล้วเห็นบ่ต้นจนมาฮอดสิฮอดหลังคาแต่ใส่คายเฮือนน่ะโลด บัดนี้หน้าบ้านเบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องเอ๋ย เทิงจื้นเทิงหก <laughs> จื้นก็เบิดอยู่นี่ บัดนี้เดี๋ยวมันเบิดอัน ให้มันเบิดฝนก่อนพี่น้อง ยายบนสิได้โละบ่หนีออกได้บัดนี้เห็นบ่ สิได้โละบ่หนีออกปลูก เอาอันนั้นมาดินมาใส่ใหม่แล้วก็ปลูกดอกไม้ปลูกผักอีตู่ใหม่พี่น้อง มันบ่งามแล้วฝนตกหึมคักหลายแล้วเบิ่ง อันนั้นก็บานค้างอยู่ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ต้นนี่เนี่ย ได้มา3ต้นนี่ยังเบิดสุดต้นเลย นั่น เอ้ยนอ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  ดาราหน้ากล้องนี่เนาะคักเนาะดาราหน้ากล้องนี่เนาะจังซี่ล่ะแม่บางอันพาเฮ็ดงานอยู่อันป้าตองอะจังซี่ล่ะ ว่าแต่เฮาถ่ายคลิปว่าแต่เฮานั่งเว้าโดดขึ้นตักปั๊บโลดจนมันมี FC เด้นี่คันเลอนี่
มักกล้อง
มันมักกล้องมันมักมันเห็นเฮาไปใส่มันก็ไปเป็นหมู่ ได้3ต้นพี่น้อง ได้3ต้นบ่โอ้ยดอกงามดอกงาม งามหลายสะออน เอ้ยบนก็เป็นคนบาดอกไม้ พูนข้างนอกพุ่นก็ ดอกดาวเรืองเพิ่นก็เลี้ยงเออเฮ้ออยู่พุ่นพี่น้อง จื้น ฝนตกหลายจื้นจื้นจื้น หนาวแล้วลมว้อยว้อยหนาวมาแล้ว มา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  อ่ะอย่าโดดลงนะแม่ไม่เอานะลงตักข่ายแล้วออกไม่ได้นะมึงมาเร็วกลับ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  <laughs> ยายบลกินบ่เบิดบัดนี้ผู้ โตซอย <laughs> โตซอยย่านเจ็บท้องว่าซั่นว่าเนี่ยบาง
ไปกินยา
เบิ่งบัดนี้ตากผ้าพี่น้องเอ้ยบ่มีบ่อนตาก ไปอันซักมือแล้วก็ไปปั่นแห้งมันก็บ่แห้งดีเนาะ ยายบลก็เอามาพึ่งไว้หน้าบ้านนี่แล้วก็น่าเกลียดอยู่ดอกก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้องพุ่นอีกคราวหนึ่ง <laughs> โอ้หกหกเออคืออยู่พี่น้องบ่ว่ากันเนาะ อ่ะ ทักทายกันยามมื้อแลงพี่น้องอยู่ดีสบายกันสุผู้สุคนพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้า